ถ้าแบ่งก็อยู่ที่คู่ละ 12,000 ครับ
ค่ะ
ครับคู่ละ 12,000 ถ้าลูกป้อนก็อยู่ที่คู่ละ 6,000 น่ารักครับ
ค่ะ
อุ้มมาเล่นได้อะไรได้ เหมือนแมวฮะที่นี่จะคัดสายพันธุ์ที่ค่อนข้างจะเด่นนะฮะแล้วคัดสายพันธุ์ที่ดีๆมาเป็ดแมนดารินครับ
<laughs> ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเป็ดแมนดารินถือว่าเป็นเป็ดที่สวยที่สุดในโลก
อันนี้ก็ส่งต่างจังหวัดได้เหมือนกัน
ส่งได้เหมือนกันครับส่งได้ทั่วประเทศครับไก่ฟ้าเลดี้เป็นพ่อแม่พันธุ์ครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ครอบครัวโอริค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดนครปฐม วันนี้เราจะมาเยี่ยมชมฟาร์มนางฟ้าของพี่สุทินกันค่ะ
ครับผมยินดีครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผม ครับผมที่นี่คือฟาร์มนางฟ้าอยู่ที่นครปฐมครับ
ค่ะ
ผมสุทินเครือเช้าเป็นผู้จัดการบริหารที่ฟาร์มนี้อยู่
ค่ะ
ครับก็ ยินดีครับที่ได้มีโอกาสต้อนรับครอบครัวโอลิ
ค่ะ <laughs> ค่ะ
<laughs> ครับ ครับ ก็
ตอนนี้มีเลี้ยงอะไรกันบ้างนะคะ
ตอนนี้ก็มีนกยูง
ค่ะ นกยูงค่ะ
มีไก่ฟ้า แล้วก็นกแก้วซันคอนัว
ค่ะ
เป็ดแมนดาริน
อ่า
แล้วก็สัตว์เลี้ยงที่น่ารักอีกอย่างก็คือตัวโคอาติครับ
ค่ะ
ครับ
เลี้ยงกันเยอะเลยนะคะที่นี่
ครับผม
ค่ะ
<laughs> ครับ
เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ
ครับผมยินดีครับผมยินดีครับผมครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นนกยูงสีม่วงครับหรือว่าสีไวโอเลต
ค่ะ ค่ะ
ครับอันนี้พร้อมที่จะผสมพันธุ์แล้วครับ
ค่ะ เป็นสองคู่ใช่ไหมคะในนี้
ครับอันนี้สองคู่ครับ
ค่ะ
ครับ
ในส่วนของนกยูงนี่มีกี่สีคะที่เลี้ยงกันตอนนี้
ที่เลี้ยงอยู่ตอนนี้ที่ฟาร์มก็จะมีไวโอเลต
ค่ะ ค่ะ
มีด่างมีขาวแล้วก็
ค่ะ
มี blackwing
ค่ะ อ๋อมีแบ็ควิงด้วย
ครับ ครับมี blackwing ด้วยครับ
ค่ะ นกยูงนี่เริ่มเลี้ยงมากี่ปีแล้วคะ
เริ่มเลี้ยงมา5 ปีแล้วครับ
5 ปี
ครับครับ
ค่ะ
ก็เป็นสัตว์เศรษฐกิจอีกอย่างที่
ค่ะ
ลูกค้าเขานิยมครับ
ค่ะ แล้วตอนนี้ถือว่าเป็นช่วงฤดูผสมพันธุ์ของเขาไหมคะตอนนี้
ครับช่วงฤดูใกล้ผสมพันธุ์แล้วครับ
ใกล้ผสมพันธุ์
เริ่มจับคู่ผสมพันธุ์
ค่ะ
ครับ
แล้วยังพอมีลูกจำหน่ายกันบ้างไหมคะ ของปีที่ผ่านมาเนี่ย
ปีที่ผ่านมายังมีอยู่ครับ
ค่ะ ยังมีอยู่พอจำหน่ายอ๋อเริ่มโต
เริ่มโต เพราะว่าที่ฟาร์มนี้จะขายตอนอายุประมาณ9 เดือนขึ้นไปถึงจะเริ่มขาย
ค่ะ
ครับ
ตอนนี้ก็ยังพอมีจำหน่ายนะ
ยังมีอยู่ครับยังมีอยู่
ค่ะ
ครับ
อาหารนกดีมีคุณภาพมาแล้วค่ะ ตัวแรกก็คือบูมนกแก้ว บูม lovebird cockatiel และบูมหงส์หยกค่ะ ท่านใดที่ไปจตุจักรก็สามารถไปซื้อกันได้ค่ะ ส่วนท่านใดไม่ได้ไปจตุจักรสามารถสั่งทางออนไลน์ได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะปักตะกร้าแล้วก็มีแนบลิงก์ไว้ให้นะคะ สินค้าดีมีคุณภาพจากร้านหงเพชรเซ็นเตอร์ค่ะ
อันนี้ก็เป็น สี violet เหมือนกันนะเป็น violet black and shoulder
ค่ะ อ่า
ก็คือ สีม่วง
ค่ะ สีม่วงค่ะ
ปนดำ ครับครับ ซึ่งเป็นสีนิยมครับ
ค่ะตอนสีม่วงถือว่าเยอะเหมือนกันนะวันนี้
ครับ ครับก็เยอะฮะมีสอง
ค่ะ ค่ะ
ทั้งหมดมี5ตัวครับ
อ๋อมี5ตัว
ครับก็5คู่มีทั้งหมด5คู่
ค่ะ
ครับ
ในเรื่องของราคาเนี่ย ถ้าเป็นสีม่วงนี่ราคาจำหน่ายกันราคาเท่าไหร่คะตอนนี้
ถ้าเป็นพ่อแม่พันธุ์อย่างนี้ก็คู่หนึ่งก็25,000
ค่ะ
ถึง 30,000ครับ
อ๋อ แล้วลูกที่จำหน่ายนี่ก็คือจะอายุเท่าไหร่คะที่เริ่มจำหน่ายได้
อายุ7เดือนขึ้นไปฮะ
ค่ะ 7 เดือนนี่คู่ละเท่าไหร่คะ
คู่ละ 16,000 ถึง 18,000ครับ
ค่ะ
ครับ
ราคาก็อยู่ที่สีด้วยนะ
ครับอยู่ที่สีด้วยครับ
ค่ะ
ครับ ที่นี่จะคัดสายพันธุ์ที่ค่อนข้างจะเด่นนะฮะเราคัดสายพันธุ์ที่ดีๆมา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพื่อที่ลูกเขาเกิดมาจะได้สีจะได้เด่น เอาไปต่อยอดได้
ค่ะ อันนี้ก็เป็นนกยูงอินเดียนะ
ครับ
การเลี้ยงก็ไม่ต้องขออนุญาตอะไรนะคะเลี้ยงได้ปกตินะคะ
ไม่ต้องขอ ครับไม่ต้องขอครับ
ค่ะ
ตัวนี้ก็เป็นนกยูงอินเดียสีขาวครับ
ค่ะ ขาวล้วนเลยนะ
ครับขาวล้วนครับ
ค่ะ อันนี้คือพ่อขาวแม่ขาวใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
ค่ะ อันนี้ก็เป็นพ่อแม่พันธุ์เหมือนกัน
พ่อแม่พันธุ์เตรียมจะเป็นพ่อแม่พันธุ์ครับ
ค่ะ
เพิ่งจะเริ่มเป็นพ่อแม่พันธุ์ในฤดูกาลที่จะถึงเนี่ยครับ
อ่า
เพราะว่าตัวผู้เพิ่งจะอายุ3ปี
ค่ะ
เพราะว่านกยูงต้องอายุ3ปีขึ้นไปถึงจะผสมพันธุ์ได้
ค่ะ ถือว่าเป็นวัยที่เจริญพันธุ์ใช่ไหมคะถ้าอายุ 3ปี
ใช่ครับผม ใช่ครับ
ค่ะ อันนี้คือยังไง มี3คู่เหรอคะ
มี 3คู่ครับมี3 คู่
ค่ะ อ๋อ แต่จริงๆเขาสามารถจะตัวผู้1ตัวเมีย2ได้ไหมคะ
ได้ครับได้ถึง3ตัวเลยครับ
ได้ถึง 3ใช่ไหมคะแต่ที่นี่ก็ใช้คู่ใครคู่มันเหรอคะ
ครับครับ ส่วนมากจะใช้คู่ใครคู่มัน
อ่า ค่ะ
สอบถามครับ พื้นที่ในการเพาะเลี้ยงอะครับต้องขนาดไหน
ประมาณ4เมตรคูณ4เมตรครับ
ค่ะ ถือว่าใหญ่ไหมคะ
เพื่อจะให้เขาเดิน
อ่า
ได้บินได้ออกกำลังกายได้สะดวกครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วเขาจะไม่เครียด
ค่ะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นพื้นที่ที่ใหญ่อยู่นะ เขาอยู่กันอย่างแบบสบายเลยนะคะอันนี้ค่ะ
ครับ สบายเลยครับ แต่ที่นี่จะใช้พื้นที่4เมตรคูณ6เมตร
ค่ะ
แต่อย่างน้อยๆก็ต้อง4เมตรคูณ4เมตรขั้นต่ำโซนนี้เป็นลูกครับ
ค่ะ ค่ะ
เป็นลูกในฤดูกาลที่ผ่านมานี้
ที่ผ่านมา
ครับ
ค่ะ
อันนี้ก็อายุ8เดือนแล้วครับ7 เดือนกว่า8เดือนแล้ว
ค่ะ
ครับ
อันนี้ก็พร้อมจำหน่าย
พร้อมจำหน่ายครับ
ค่ะ
ครับ
มีสีอะไรกันบ้างนะคะ
ในกรงนี้ก็จะมีสีแบ็ควิงแล้วก็สีขาวครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มี violet ปนอยู่1ตัว
ค่ะ
ครับ
แล้วราคาการจำหน่ายของแต่ละสีล่ะคะ
ราคาก็จะต่างกันไปอย่างสีขาวนี่ก็ตัวละ
ค่ะ
4,000 ครับ
ค่ะ
blackwing ตัวละ 3,500 ส่วน
ค่ะ
violet นั้นก็ตัวนี้เป็น violet BS ก็จะตัวหนึ่งก็ประมาณ 7,000 ครับ
ค่ะ
ครับ
ราคาก็อยู่ที่สีนะ
อยู่ที่สีอยู่ที่สายพันธุ์ครับ
ค่ะ
ครับ
การซื้อไปเป็นคู่เนี่ย การเข้าคู่อะค่ะ เขาสามารถที่จะสลับสีได้ไหมคะ
ก็
อย่างสีขาวไปเข้ากับสีอื่นได้ไหมคะ
สีขาวเข้ากับสีด่างได้ครับ
ค่ะ
ครับ ก็จะลูกเขาก็จะออกมาด่างกับขาวจะสีมันจะ อยู่ในเฉดใกล้เคียงกันครับจะ
อืม
ไม่เปลี่ยนสีมาก
ค่ะ
ครับ
แล้ว Blackwing ล่ะคะ สามารถคู่กับอะไรได้บ้าง
Blackwing ก็จะคู่กับอินเดียได้ครับ คู่กับสี blue ฮะ
สีบลู
อินเดียครับ
ค่ะ ช่องทางการจำหน่ายของเรานี่คือ
ที่นี่ก็จะมีลูกค้า
ค่ะ
ที่ สวนจตุจักร
ค่ะ
แล้วก็มีลูกค้าทางเพจ
เพจ
ครับก็
ค่ะ
สั่งมาแล้วก็ส่งได้ทั่วประเทศครับ
ค่ะ ก็สามารถที่จะจัดส่งให้ลูกค้าได้ทั่วประเทศ
ใช่ครับผม
ค่ะ
มีโปรโมชั่นบ้างไหมครับ
มีครับ ถ้าหน้าตาดีๆอย่างครอบครัวโคอาลี่นี่มามีส่วนลดแน่นอนครับ
ก็มาคุยติดต่อสอบถามราคากันได้นะ
ได้ครับยินดีครับ
ค่ะค่ะ
ในกรงนี้ก็จะมีสีด่าง
ค่ะ
แล้วก็ blackwing
ค่ะ
แล้วก็สี blue ด้วยมีสี blue ด้วยครับ
ค่ะ ค่ะ
มี3สีด้วยกันตรงนี้
อันนี้คือพร้อมจะจำหน่ายใช่ไหมคะ
พร้อมครับพร้อมจัดจำหน่ายครับ
อายุโตกว่าเมื่อกี้หน่อยไหมคะ หรือว่าพอๆกัน
รุ่นเดียวกันนะครับใกล้เคียงกันใกล้เคียงกันครับ
อ๋อรุ่นเดียวกันใกล้เคียงกัน ค่ะ
รุ่นนี้ก็จำหน่ายอยู่ตัวละ 4,000 บาทครับ
ค่ะ เพศผู้กับเพศเมียราคาเท่ากัน
ตัวละ เดียว ครับราคาเดียวกันครับ
ค่ะ
อันนี้กี่เดือนนะครับ
อันนี้8 เดือน 9 เดือนแล้วครับอัน
8 เดือน
8-9 เดือนแล้ว
นี้ครับ 8-9 เดือนแล้วครับ
อ่า ค่ะ
ตัวเมียนี่ก็จะอายุได้ประมาณสักปี6 เดือนนี่ก็จะเริ่มผสมพันธุ์ได้แล้ว
ค่ะ
แต่ถ้าตัวผู้ต้องมี3 ปีขึ้นไปครับ
ค่ะ
ตัวนี้ก็จะเป็นเป็ดแมนดารินครับ
ค่ะ
ซึ่งเป็ดแมนดารินถือว่าเป็นเป็ดที่สวยที่สุดในโลก
ค่ะ
ครับเป็นสัญลักษณ์ของความรัก
ค่ะ
เนื่องจากว่าเขาจะ รักเดียวใจเดียวครับ
ค่ะ
เขาจะอยู่คู่ใครคู่มันเขาจะไม่แย่งกัน
ค่ะ เป็นพ่อแม่พันธุ์หรือว่าพร้อมจำหน่ายคะในโซนนี้
อันนี้เป็นพ่อแม่พันธุ์ครับ
อ๋อ นี่คือเป็นพ่อแม่พันธุ์ค่ะ
ครับเป็นพ่อแม่พันธุ์ครับอันนี้
หมายถึงว่าที่นี่ก็คือเพาะพันธุ์จำหน่ายเลย
เพาะ ครับเพาะพันธุ์จำหน่ายครับ
ค่ะ แล้วช่วงนี้มีลูกที่จะจำหน่ายกันบ้างไหมคะ
ลูกหมดไปแล้วครับ
อ๋อ ลูกหมดไปแล้ว
ลูกปีนี้หมดไปแล้วครับ
แล้วฤดูกาลของเขานี่คือยังไงคะ เริ่มเมื่อไหร่คะ
ช่วงเดือน พฤศ
อ๋อ นี่ก็ใกล้แล้ว
จิกาก็จะเริ่มไข่
อ่า
ไปถึงเดือนกุมภาครับ
ค่ะ เขาก็ถือว่าเป็นฤดูเหมือนกันเป็นช่วงเวลา
เป็นฤดู ครับ
ค่ะ
1 ปีก็จะมีการผสมพันธุ์กัน
ค่ะ
หนึ่งครั้ง
อ่า
ได้ลูก1 ครั้งครับ
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นคอนโดของเขาฮะเขาจะมีคอนโดอยู่
อ่า ค่ะ
ครับ
อันนี้นี่เราให้เขาฟักเองหรือว่าเราเก็บไข่ไปฟักคะ
ในส่วนหนึ่งเราก็จะไปฟักเองบ้าง ในคู่ไหนที่เขา
อ๋อ ค่ะ
อาจจะไม่ค่อยฟักเท่าไหร่เราก็จะเอาไปเข้าตู้ฟักครับ
ค่ะ อ๋อก็ช่วย
เราจะมีสำรองไว้
เขาฟักด้วย ส่วนหนึ่งก็ให้เขาฟักเองบ้าง
ครับ ครับครับ
ค่ะ มีกันกี่คู่คะเนี่ย
ทั้งหมด20 กว่าคู่ครับ
เขาต้องคู่ใครคู่มัน
คู่ใครคู่มันครับเขาจะไม่แย่งกันครับ
อ๋อ แล้วเขาสามารถที่จะสมมติว่าฤดูกาลเนี้ยเขาคู่กับตัวนี้แล้วฤดูกาลต่อไปเขาจะเปลี่ยนคู่ได้ไหม
เขาไม่เปลี่ยนครับ
จำตลอดเลย
เขาจะจำกันเองครับ
อ๋อที่บอกว่ารักเดียวใจเดียว
ครับ ครับครับ
อ่า
เหมือนครอบครัวโอริอะฮะ
<laughs> อายุเท่าไหร่กันแล้วคะเนี่ย
อันนี้อายุ2 ปีกว่าครับ
แล้วเริ่มที่จะผสมพันธุ์นี่คืออายุเท่าไหร่คะเนี่ย
อายุปีกว่าก็เริ่มผสมพันธุ์แล้วครับ
อ่า
ปีกว่าๆผสมพันธุ์
ค่ะ แล้วการจำหน่ายนี่จำหน่ายคู่ละเท่าไหร่คะถ้าเป็นแมนดาริน
คู่ อย่างเด็กๆ
ค่ะ
ตั้งแต่1 เดือนถึง2 เดือนก็คู่ละ 6,500 ครับ
อ่า
ถ้าเป็นพ่อแม่พันธุ์ที่เห็นอยู่นี่ก็
ค่ะ
คู่ละ 12,000 ครับ
พ่อแม่นี้ก็แบ่งด้วยเหมือนกัน
ครับแบ่งได้ครับ
ค่ะอ๋อแบ่งด้วยค่ะ
ครับ
น้ำนี่ต้องสำคัญเลยใช่ไหมคะเพราะว่า
ครับน้ำนี่มีเขาเล่นตลอด
ค่ะ
จะมีเริ่มไข่อยู่1 คอนโดครับ
อ่า ค่ะ
รู้สึกว่าเป็นคอนโดที่8หลังที่8 เนี่ยครับ
อ๋อ ค่ะแล้วเราจะเห็นไหมอ่ะ
เดี๋ยวเปิดดูได้ครับ
อ๋อเปิดส่วนไหนคะ
ครับ ตรงนี้ครับเปิดได้ครับ
อ๋อเปิดข้างบน
ครับครับ
แล้วเขาจะอยู่ไหมอ่ะ
ครับครับนี่ครับคือไข่
โอ้โห
โอ้
ของเขา
ฮะ
อันนี้ไข่จริงไม่ใช่ไข่หลอกใช่ไหม
โอ้
ไข่จริงครับ
ครับ
ทำไมเยอะจังอะคะ
นี่ไข่แท้ๆเลย เขาจะไข่ ตัวหนึ่ง8 ฟองถึง15 ฟองครับ
โอ้แล้วอย่างนี้คือยังไงเราจะต้องเอาออกไปไหม
ครับ อันนี้เดี๋ยวเราอาจจะแบ่งไปฟักบ้างครับเพราะเขาเยอะ
อ๋อแล้วก็ให้เขาฟักเองบ้าง
นะให้เขาฟักเองประมาณสัก8 ฟองถึง10 ฟอง
อ้าวแล้วอย่างนี้เขาฟักเองต้องใช้เวลานานไหมคะ
ก็ประมาณ1 เดือนครับ
โอ้แต่ถ้าเรา
28 วัน 28 วันถึง1 เดือน
เอาออกไปหมดเลยนี่เขาไข่ต่อเลยไหมคะ
ไม่ไข่ฮะ
เอาเว้นเหมือนกัน
เพราะเขาก็จะหยุดไป
อ๋อ
ฤดูกาลหนึ่งเขาจะไข่แค่หนเดียวครับ
เอาหนเดียว
ครับนอกจากว่าบางตัวก็อาจจะมีบ้างถึง2 ครั้ง แต่
อ๋อเยอะนะ
ในชุดนี้ก็มีโอกาสที่จะได้ถึง2
ไข่เยอะมาก
ครั้งเพราะว่าเขาไข่ถึงต้นตั้งแต่ต้นปีเงี้ยนะ
โอ้ ค่ะ
ก็มีโอกาสได้ไข่ถึง2 ครั้ง
ค่ะ
ครับอันนี้เป็นไก่ซิลกี้ครับ
ค่ะ ซิลกี้สีเดียวกันเลยนะ
ครับสีขาว
<laughs> ค่ะสีขาวเลยค่ะ
ก็เป็นไก่ที่น่ารักอีกแบบหนึ่งครับ
ค่ะ
ถ้าว่าเราดูแลเขาดีๆเขาก็จะขนก็จะขาวจะสวยสะอาด
อ่าค่ะ
อันนี้เป็นขนไหมฮะ
ค่ะเขาจะมีขนกลับใช่ไหมคะ
ครับขนครับขนกลับแล้วก็ขนไหม
อ่า ค่ะ แต่อันนี้คือขนไหมทั้งหมด
ขนไหมทั้งหมดครับ
ค่ะ อายุเท่าไหร่คะเนี่ย
อันนี้อายุ11 เดือนได้แล้วครับ
เขาเป็นพ่อแม่หรือว่าพร้อมที่จะ จำหน่ายคะนี้
นี่ก็ใกล้ที่จะผสมพันธุ์ได้แล้วชุดนี้นะครับ
อ่า ค่ะจำหน่ายแบ่งไหมคะนี้
แบ่งครับแบ่งครับ
อ๋อแบ่งจำหน่ายด้วยค่ะ
ครับแบ่ง
ราคาเท่าไหร่คะถ้าเป็น
ตัวละ 500ครับอย่างนี้ตัวละ500 ครับ
ตัวละ 500 ค่ะ อายุประมาณเท่าไหร่เขาถึงจะเริ่มผสมพันธุ์ให้ไข่คะนี้
1 ปีฮะ
1 ปี
1 ปีครับ
ค่ะ
อันนี้ก็ใกล้แล้วครับ
ใกล้แล้วนะ
ครับใกล้แล้ว
ค่ะ อันนี้ก็ส่งต่างจังหวัดได้เหมือนกัน
ส่งได้เหมือนกันครับส่งได้ทั่วประเทศครับ
ค่ะ อาหารหลักของเขานี่คืออะไรคะเนี่ย
เป็นอาหารไก่ไข่ครับ
อาหารไก่ไข่เลยนะ
ครับอาหารไก่ไข่
ค่ะ เขาเลี้ยงยากไหมคะถ้าเป็น
เลี้ยงง่ายมาก
ง่ายนะ
มีหญ้ามีอะไรก็ได้ครับ
อ๋อ
มีหญ้ามีจอกมีแหน
ค่ะ
ได้
อ๋อก็กินอย่างอื่นได้เหมือนกันเสริมด้วยอะไรได้บ้างนะจอกแหน
ครับ จอกแหนได้ครับแล้วก็หญ้า
ค่ะ อ่าค่ะ
กรงนี้ก็เป็นไก่ฟ้าเลดี้เป็นพ่อแม่พันธุ์ครับ
ค่ะ อันนี้คือพ่อแม่พันธุ์ค่ะ
ครับ
เลี้ยงกันกี่คู่คะถ้าเลดี้
ตัวนี้ ไก่ฟ้าเลดี้ทั้งหมดมีอยู่ประมาณ12คู่ครับ
อ๋อเป็นพ่อแม่แล้วนะ
เป็นพ่อแม่พันธุ์ครับ
12คู่
12คู่ครับ
ค่ะ
ปีนี้ก็ได้ลูกมาตกร่วมๆ100ครับปีนี้
ค่ะ เยอะเหมือนกันนะ
ครับ
ค่ะ
ก็เริ่มออกจำหน่ายแล้วครับตอนนี้ก็มีการสั่งจองทางเฟซบ้างอะไรบ้าง
ค่ะ อ่า
ครับ
ค่ะ
ลูกๆเขาก็คู่ละ 6,000
คู่ละ6,000
ครับถ้าเป็นพ่อแม่พันธุ์อย่างนี้ก็คู่ละ
ค่ะ
12,000
อ๋อพ่อแม่ก็แบ่งด้วยเหมือนกัน
แบ่งได้ครับแบ่งได้ครับเพราะว่าที่นี่มีเยอะก็จะแบ่งๆกันไปใช้
ค่ะ อ่า ค่ะถ้ามีเยอะก็สามารถแบ่งได้
แบ่งได้ครับ
ค่ะแล้วการให้ไข่ของเขานี่เป็นฤดูไหมคะ
เป็นฤดูกาล
ค่ะ
ก็ช่วงประมาณพฤศจิกาถึงมีนาครับ
ช่วง ค่ะ อ่า
ครับ
ค่ะ ก็เป็นช่วงเหมือนกันนะ
ครับครับ
ค่ะ แล้วอาหารหลักของเขานี่คืออะไรคะ
ส่วนมากก็จะเป็นอาหารไก่ไข่ครับ
อาหารกะอ๋อ
อาหารไก่ไข่แล้วก็เสริมด้วยหญ้า
ค่ะ อายุเท่าไหร่นะคะถึงจะเริ่มผสมพันธุ์ได้
เลดี้ก็อายุ3ปีฮะถึงจะ
ค่ะ
มีประสิทธิภาพในการผสมพันธุ์เชื้อเขาจะค่อนข้างจะดีครับ
ค่ะ ค่ะ อันนี้ถ้าเขามีไข่นี่เราต้องเอาไปฟักด้วยเหมือนกันไหมคะฟักเอง
เอาไปฟักเองครับ เขาเอาไปฟักใส่ตู้ครับ
ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้ก็จะเป็นไก่ฟ้าโกลเด้นครับ
ค่ะ
ครับเป็นพ่อแม่พันธุ์ครับ
ค่ะ มีกี่คู่คะ
โกลเด้นมีอยู่2คู่ครับตอนนี้
อ๋อมีสองคู่
เพราะว่าลูกค้าแบ่งไป 5-6 คู่
อ่า
เลยเหลือแค่2คู่
ค่ะ <laughs> ค่ะ
แต่ว่าลูกๆเขาก็ มีอยู่หลายตัวฮะลูกๆก็ได้อยู่ประมาณสัก20ตัวได้ตอนนี้
อ่า อ๋อก็ตอนนี้ก็มีลูกพร้อมที่จะจำหน่ายด้วย
ครับมีครับ
ค่ะ
แต่ว่าพ่อแม่พันธุ์ตอนนี้เหลืออยู่2คู่
อ่า
<laughs> เนื่องจากว่าลูกค้าแบ่งไปประมาณ 7-8 คู่แล้ว
<laughs> ขอแบ่ง ค่ะเหมือนกันไหมคะการให้ไข่หรือว่าฤดู
ครับคล้ายเหมือนกันฮะกับเลดี้ฤดูการไข่แล้วก็อาหารการกินก็ใช้แบบเดียวกันครับ
ค่ะ เหมือนกัน ค่ะ อ่า ค่ะแต่ราคาต่างกัน
ก็มีอาหาร ราคาต่างกัน
ค่ะ
อย่างลูกไก่ฟ้าโกลเด้นก็คู่ละ 3,000 ครับ
ค่ะ
พ่อแม่พันธุ์ก็คู่ละ 5,000 ครับ
ค่ะ
ครับตรงนี้ก็เป็นไก่ฟ้าเลดี้ครับอันนี้พร้อมจำหน่ายครับ
ค่ะ อ๋อเยอะเหมือนกันนะ
อันนี้ก็เกือบ10 เดือนแล้ว9 เดือนกว่าเกือบ10
อ่า
เดือนแล้ว
ค่ะ
คู่หนึ่งก็อยู่ที่ 6,000 ครับ
ค่ะ
ก็จะมีของโกลเด้นปนอยู่ประมาณสัก 4-5 ตัวได้ตรงนี้ครับ
ค่ะ
ส่วนลูกโกลเด้นก็คู่ละ 3,000 ลูก
ค่ะ ราคาก็ต่างกันนะ
ครับราคาต่างกันครับ
ค่ะ
ครับ
อันนี้ก็สามารถที่จะจัดส่งได้ทุกจังหวัดนะคะ
ครับส่งได้ทุกจังหวัดครับ
รายละเอียดการส่งค่าขนส่งก็สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้
ครับติดต่อที่ฟาร์มได้เลยครับ
ค่ะ
เบอร์ 0861769518 ครับฟาร์มนางฟ้าบริหารโดยสุทินเครือเช้าครับ
ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้ก็จะเป็นนกแก้ว sun conure ครับ เป็นกรงบินที่เรา เอามาเลี้ยงไว้ตั้งแต่เล็กๆจนขณะนี้ก็อายุ
ค่ะ
ใกล้ๆจะ2 ปีแล้วครับ
อ๋อ
พร้อมที่จะแยกเป็นคู่
ค่ะ ค่ะ
เพื่อที่จะให้กับผสมพันธุ์
เยอะเลยนะที่เตรียมไว้อ่ะ
<laughs> ครับ
ค่ะ
ก็จะได้ประมาณสัก 50-60 คู่ได้ครับ
ค่ะ
ที่พร้อมที่จะผสมใน ประมาณสักต้นปีที่จะถึงนะครับ
ค่ะ
ประมาณ 50-60 คู่ได้
อ๋อเยอะเลยอ่ะ
<laughs> ครับครับ
<laughs> เตรียมขึ้นอีกเยอะเลย
ค่อยๆเลี้ยงค่อยๆเก็บสะสมไว้ครับ
ค่ะ อ่า แล้ว
ช่วงนี้เราก็จะยังไม่ได้จำหน่ายลูกเพราะว่าเราเก็บลูกไว้
ค่ะ ค่ะ
จะจำหน่ายลูกก็เฉพาะตัวผู้ที่เราแบ่งได้
ค่ะ อ่า
ตัวเมียก็จะเก็บไว้อยู่
ค่ะ เขาเชื่องใช่ไหมคะเนี่ย <laughs> เต็มกล้องกันเลยลูก
เชื่องครับ ก็น่ารัก
จะมาหาค่ะ
น่ารักครับ
ตอนนี้ก็ถือว่า sun conure ก็ราคาดีนะ
ครับช่วงนี้
ขายกันได้ตั้งแต่ไข่
ตั้งแต่ไข่ครับ
ค่ะ ที่นี่ก็ขายไข่ด้วยเหมือนกัน
ขายไข่ด้วยครับ
ค่ะ แต่ว่าช่วงนี้ยังพอมีลูกป้อนแบ่งกันบ้างไหมคะ
ช่วงนี้หมดแล้วฮะช่วงนี้หมดแล้วตอนนี้เก็บไว้เฉพาะเหลือตัวเมีย
หมดแล้ว ค่ะ ค่ะ
<laughs> เก็บไว้ทำเป็นพ่อแม่พันธุ์
ค่ะ โซนนี้คือสำหรับที่จะขึ้นคู่ใหม่แต่ว่าโซนที่เป็นพ่อแม่เองก็มีกี่คู่คะนั้น
ครับ พ่อแม่พันธุ์ตอนนี้มีอยู่12คู่ครับ
12 คู่ค่ะ
ครับ อันนี้เป็นชุดลูกๆที่เราเลี้ยงสะสมไว้
ค่ะ อ่า
ครับ
ค่ะเป็น
ก็จะมีตัวผู้บ้างเหมือนกันที่จะพอแบ่งได้ประมาณสัก
ค่ะ
4-5 ตัวได้พอได้แบ่งได้ตัวผู้นะ
ค่ะ เพศเมียคงไม่มีแล้วนะคะ
เพศเมียยังไม่มีครับเก็บไว้ก่อน
<laughs> หายากมากค่ะ
<laughs> เก็บไว้ก่อน
เพศผู้ถ้าพร้อมที่จะผสมพันธุ์อย่างนี้ราคาเท่าไหร่คะถ้าแบ่ง
ถ้าแบ่งก็อยู่ที่คู่ละ 12,000 ครับ
ค่ะ
ครับคู่ละ 12,000 ลูกป้อนก็อยู่ที่คู่ละ 6,000 ครับ
ค่ะ
แล้วตอนนี้ก็กำลังทำ ขยายกรงใหม่
ค่ะ
อยู่ข้างหน้านู้นครับ
เพิ่มอีกเยอะเลยนะ
ครับผมเอาไว้ต้อนรับสมาชิกใหม่
ค่ะ <laughs> ค่ะ
ซึ่งตรงนั้นก็จะ รวบรวมได้ประมาณสัก100คู่ได้โรงเรือนใหม่ที่กำลังสร้างอยู่
โห เตรียมอีกเยอะเลย นี่จะสร้างอาณาจักร sun conure แล้วนะ
เอาไว้กล่อมเวลาโอลิมาจะได้
<laughs> ค่ะ
<laughs> ไม่เหงาหู
<laughs> หูอื้อไปเลยเนี่ย ค่ะ
ครับอันนี้ก็จะเป็นชุดที่เราแยกเอามาจับคู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
ก็จะอยู่ในโรงเรือนใหม่ซึ่งกำลังก่อสร้างใกล้จะเสร็จแล้วครับ
ค่ะ
ซึ่งโรงเรือนนี้ก็จะ เป็นชุดของ ชุดใหม่ที่เราจับคู่แล้วก็จะมารวมที่โรงเรือนใหม่
ค่ะ หมายความว่าอันนี้ยังไม่ได้ผลผลิตใช่ไหมคะ ยังไม่มีลูกนะ
ยังครับยังครับเพิ่งจะเริ่มจับคู่ครับ
ค่ะเพิ่งจะเริ่มจับคู่
ครับ
ค่ะ
ก็จะได้ ผลผลิตก็ช่วงต้นปีครับ
อ่า
ต้นปีหน้าที่จะถึงนี้ก็น่าจะเริ่มออกไข่กันแล้วครับ
ค่ะ ค่ะ
ว่าชุดนี้ใกล้2 ปี
น่าจะเยอะเลยนะเนี่ย เตรียมอีกเยอะเลย <laughs> ค่ะ
<laughs> ครับ อันนี้เป็นโรงเรือนใหม่
อ่า ค่ะ เตรียมขึ้นอีกเยอะเลยนะ
ครับ
ค่ะ เดี๋ยวโรงเรือนเต็มเมื่อไหร่เดี๋ยวขอมาอัปเดตอีกนะคะเนี่ย
ได้เลยได้เลยครับ <laughs> ยินดีมากเลย
<laughs> ค่ะ
อันนี้คือตัวโคอาติครับ
ค่ะ
ครับโคอาติเป็นสัตว์นำเข้าจาก อเมริกา
อันนี้คือ
ซึ่งถิ่นกำเนิดเขาอยู่ที่อเมริกาใต้กับอเมริกากลาง
อ๋ออันนี้คือนำเข้า
ครับเป็นสัตว์นำเข้ามา
ค่ะ อ่า
แต่ตอนนี้เกิดในไทยฮะ
อ๋ออันนี้เกิดในไทย
ลูกตัวนี้เกิดในไทย
ค่ะอ๋อลีนึกว่านำเข้าค่ะ
นี่ก็เป็นเพศเมียอันนี้ก็เพศเมีย
ค่ะ
นี่ก็ชื่อคุณพุ่มพวงฮะ
อ่ามีชื่อ
พุ่มพวงเขาน่ารัก
ค่ะ
วันนี้ไม่ได้ไปออกคอนเสิร์ตเลยวันนี้ได้มาออกช่องโอลิ
<laughs> กินโชว์เลยอายุเท่าไหร่แล้วนะคะ
<laughs> อายุ ตัวนี้เกือบ3 ปีแล้วครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วการเข้าคู่ผสมพันธุ์นี่อายุเท่าไหร่คะ
อายุ2 ปีครับ
อ่า
2 ปีเริ่มผสมพันธุ์ได้
ค่ะ
ครับ
แล้วยังไงตัวนี้เขามีคู่ไหมคะ
ตอนนี้เขาได้ลูกไปหนหนึ่งแล้วครับได้ลูกไปหนหนึ่งแล้วคู่เขาอยู่ตรงนู้นครับเดี๋ยวคู่เขาอยู่ตรงนู้นตอนนี้ให้เขาพักอยู่
อืม ค่ะ ค่ะ อ่าแล้วเป็นไงคะเคยให้ลูกมากันแล้ว
เคยให้ลูกมาครั้งแล้ว
ค่ะได้กี่ตัวคะ
ได้มา 4 ตัวครับ
อ๋อ
ได้มา4 ตัว
ค่ะได้สี่ตัวแล้วตอนนี้ลูกอยู่ไหมคะหรือว่าจำหน่ายไปหมดแล้ว
ปี ลูกขายไปหมดแล้วครับ
อ๋อราคาเท่าไหร่คะถ้าเป็นรุ่นลูก
ครับ ถ้ารุ่นลูกคู่ละ150,000ครับ
คู่ละ 150,000 อ่า
คู่ละ150,000 ครับ1 เดือนถึง3 เดือนคู่ละ 150,000ครับ
ค่ะ อ๋อ
ถ้าเป็นพ่อแม่พันธุ์แล้วก็คู่ละ300,000ครับ
ค่ะ นิสัยเขาเป็นยังไงคะนี่
นิสัยเขาน่ารักขี้อ้อน
อ่า
ครับ
เลี้ยงเชื่องได้ไหมคะ
เชื่องครับเลี้ยงเชื่อง
ค่ะ อาหารเขากินอะไรคะเนี่ย
ก็จะเป็นไข่หลักๆก็จะเป็นไข่ต้มแล้วก็กล้วยน้ำว้า
อ๋อแต่เมื่อกี้กินกล้วยใหญ่เลยอ่ะ
ครับ อาหารชอบก็เลยครับกล้วย
<laughs> อ๋อฝึกเชื่องได้เหมือนกันนิสัยน่ารัก
เชื่อง
ค่ะการเลี้ยงไม่ต้องขออนุญาตใช่ไหมคะ
ไม่ต้องขอครับ
ค่ะเลี้ยงได้ปกตินะ
เลี้ยงได้ปกติไม่ผิดพรบครับ
ค่ะ
เขาเป็นสัตว์ขี้อ้อนน่ารัก
อ่าถ้าเลี้ยงกันตั้งแต่เล็กๆก็เชื่องได้น่ารักติดคน
ครับครับ ติดคนครับ
ค่ะ
ครับคล้ายๆกับแมวฮะ
อ่า
เชื่องเหมือนแมว
ค่ะ อ่า เขาให้ลูกกันทั้งปีไหมคะ
ให้ลูกปีละครั้งครับ
ปีละหนึ่งครั้งช่วงไหนคะ
ครับ ช่วงประมาณกุมภามีนาครับ
กุมภามีนา
ครับครับ
ค่ะ คอกเดียวเลยใช่ไหมคะ
คอกเดียวครับ
แล้วก็มาลุ้นว่าจะได้กี่ตัว
จะได้กี่ก็ประมาณ3 ตัวถึง5 ตัวคอกหนึ่ง
3ถึง 5 คอกหนึ่งนะคะ
ครับ 3 ถึง 5 ตัวครับ
ค่ะ
ลูกก็ ตัวละ 7,500 75,000
อืมถือว่าราคาดีอยู่เหมือนกันเนาะ
ถึง 90,000ครับ
ค่ะ ถึง 90,000
ตัวเมียก็ราคาตัวเมียถึง90,000ตัวเมีย
เก้าเก้าสี่36 300,000กว่า
อ่า
ครับ
ต่อหนึ่งข้อต่อหนึ่งปี
ครับผม
อ่า
ก็ตอนนี้ก็เป็นสัตว์เลี้ยงที่กำลังนิยมครับ
ค่ะ อ่า
ครับเขาเพราะว่าเขาน่ารัก
ค่ะ
พอได้อยู่ได้ใกล้สัมผัสเขาก็จะรู้สึกว่าเขาเป็นเด็กที่น่ารัก
อ่า <laughs> เขากินใหญ่เลยตอนเนี้ยไม่สนใจเราเลย <laughs> หิว
น่ารักน่ารัก
ดูเดี๋ยวนี้เปิดกรงถ่ายนะครับเขาไม่ได้ดุนะดูดิครับ
<laughs> กินคือเขาไม่สนใจเราอ่ะเขากิน <laughs>
อันนี้ก็คือตัวโคอาติครับ
ค่ะ
เป็นเพศผู้
อ๋อ
อันนี้อายุ3 ปีแล้ว
ค่ะ
ครับเป็นพ่อพันธุ์ครับ
โอ้เป็นพ่อพันธุ์
ครับช่วงนี้ก็
ค่ะ
แยกมาอยู่ต่างหากเพื่อที่จะให้ความสมบูรณ์
ค่ะ
ให้เรียบร้อยก่อน
ค่ะ
แล้วก็ถึงจะไปเข้าคู่กับตัวเมียที่เราเห็นเมื่อสักครู่ครับ
อ่า ค่ะ
เชื่องน่ารักครับเป็นสัตว์เลี้ยงที่น่ารัก
ค่ะ เพศผู้กับเพศเมียเนี่ยอายุเขาต้องพอๆกันไหมพี่การผสมพันธุ์ได้
เพศเมียนี้อายุ2 ปีก็ผสมพันธุ์ได้แล้วครับแต่ถ้าตัวผู้ต้อง3
อ่า แล้ว
ปีขึ้นไปครับ
อ่า
ครับ
ค่ะ กินกล้วยอ่ะกินกล้วยกันใหญ่เลย
กล้วยคืออาหารหลักเขาเลยครับแล้วก็ไข่ต้ม
อ่าชอบเลย ค่ะ
ครับ น่ารักครับ
ค่ะ
อุ้มมาเล่นได้อะไรได้ เหมือนแมวฮะ
<laughs> อ่าเชื่องเหมือนแมวเลย
ครับเหมือนแมวเลยครับ
ค่ะตัวนี้ก็เชื่องเหมือนกันนะ
เชื่องครับเชื่อง
ค่ะ
ครับ โชว์
<laughs> กินกันอย่างเดียวเลย
ตัวนี้ขี้โชว์
<laughs> อู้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 อร่อยไหมลูก
เขาหล่อก็โชว์ความหล่อ
โอ้โชว์โชว์
ตัวนี้ก็ชื่อ ลำซำ
<laughs> โอ้อร่อยไหมอร่อยไหม
ชอบอาบน้ำตัวนี้
<laughs> อ่าชอบอาบน้ำด้วย อ่าดูดู
รักสะอาด
โอ้โชว์โชว์
<laughs> หนู <laughs> โอู้
โชว์น่าด
หมดลูกไปแล้ว
ลูกค้ามาก็จะชอบมาเล่นกับเขาครับเพราะว่าเขาชอบให้เกาเขาเล่นบ้างจับเขาบ้างอะไรบ้างเขาชอบมาก
ค่ะ อ่า ค่ะ
ครับก็กราบสวัสดีครับวันนี้ที่ท่านลูกค้าแล้วก็ครอบครัวโอลิ ได้มาเยี่ยมชมที่ฟาร์มนางฟ้าของเรา ครับก็ สนใจติดต่อสัตว์เลี้ยงสวยงามที่ฟาร์มนางฟ้าก็ติดต่อได้เลยครับเบอร์โทร
ค่ะ
0861769518 ชื่อสุทินครับ ครับยินดีครับรับส่งทั่วประเทศครับ ครับผมขอบคุณมากครับ